สายหมอกยามเช้า ลอยอ้อยอิ่ง เหนือยอดดอย โอบล้อมสำนักชีเล็กๆไว้ในม่านสีขาวนวล เสียงระฆังใสกังวาน ปลุกสรรพชีวิตให้ตื่นจากการหลับไหล แต่อ้อมกลับไม่ได้หลับมาทั้งคืนแล้ว เธอนั่งนิ่งอยู่บนเสื่อแข็งในกุฏิไม้หลังเล็ก ดวงตาจับจ้องไปยังความว่างเปล่าเบื้องหน้า อ้อมยกมือขึ้นกุมท้องน้อยเบา เธอหลับตาลง พยายามขับไล่ความคิดนั้นออกไป อ้อมลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ร่างกายผอมบางในชุดแม่ชีสีขาว ดูเปราะบาง เธอเดินไปยังห้องน้ำเล็กๆ ในมุมกุฏิ ในมือของเธอถือแท่งพลาสติกเล็กๆ ที่แอบขอให้คนขับรถที่ลงไปในเมืองซื้อมาให้เมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วเส้นสีแดงสองเส้นก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน รอยสีแดงสองเส้นก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน แท่งตรวจคลันหลุดจากมือของเธอที่สั่นเทา เสียงมันกระทบพื้นไม้ดังกริกเบาๆ แต่ในความรู้สึกของอ้อม มันดังราวกับเสียงฟ้าผ่า เธอทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาที่เคยเหือดแห้งไปแล้ว ไหลรินออกมาอีกครั้ง เสียงทำวัดเช้า เริ่มดังแว่วมาจากโบสถ์ อ้อมเช็ดน้ำตา ลุกขึ้นยืน และสวมหน้ากากแห่งความสงบนิ่ง กลับเข้าไปใหม่อีกครั้ง แต่ก้าวแรกที่เธอเดินออกจากกุฏิในวันนั้น มันไม่ใช่ก้าวสู่ความสงบอีกต่อไป เสียงสวดมนต์ดังกังวานไปทั่วโบสถ์ไม้หลังเล็ก แม่ชีหลายสิบชีวิต นั่งพับเพียบสวดมนต์อย่างพร้อมเพรียง ภาพเบื้องหน้าเริ่มพร่ามัว ทุกอย่างมืดดับลง อ้อมรู้สึกตัวอีกครั้ง บนเตียงในห้องพยาบาลของสำนักชี กลิ่นยาหมอและสมุนไพรลอยอบอวล แม่ชีสิริพร เจ้าอาวาสวัยหกสิบปี กำลังมองเธออยู่ด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก ข้างๆกันนั้น คือมาลี แม่ชีรุ่นพี่ที่มองเธอด้วยสายตาตำหนิอย่างไม่ปิดบัง เธอเป็นลมไประหว่างทำวัด แม่ชีสิริพรกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่แฝงไปด้วยอำนาจ หมอที่สถานีอนามัยเพิ่งกลับไป เขาบอกว่าเธอไม่ได้ป่วย เขาบอกว่า Middle Age Female สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี วัยชา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านดราม่า เขาบอกว่า ความเงียบเข้าปกคลุมห้องเล็กๆนั้นทันที เป็นไปได้อย่างไร สายตาของมาลี จ้องมาที่อ้อม ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ นี่มันเรื่องเสื่อมเสีย เป็นมลทินต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา อ้อมตัวแข็งทื่อ คำพูดของมาลีเหมือนแส้ที่ฟาดลงกลางใจ แม่ชีสิริพร ยกมือขึ้นห้ามมาลีอย่างสงบ แม่ชีสิริพร ยกมือขึ้นห้ามมาลีอย่างสงบ มาลีออกไปก่อน ฉันต้องการคุยกับอ้อมตามลำพัง มาลีมีท่าทีไม่พอใจ แต่ก็ยอมเดินออกจากห้องไป แต่โดยดี เมื่ออยู่กันตามลำพังสองคน แม่ชีสิริพรจึงหันมามองอ้อมอีกครั้ง สายตาของท่านไม่ได้ตำหนิ แต่เต็มไปด้วยคำถาม เล่าให้ฉันฟัง อ้อม น้ำตาของเธอไหลออกมาอีกครั้ง เธอเล่าเรื่องทั้งหมด เรื่องของกริดความรักที่ลวงหลอก การถูกใส่ร้ายจนหมดอนาคต แม่ชีสิริพรนั่งฟังอย่างสงบนิ่ง ไม่พูดแทกแม้แต่คำเดียว เมื่ออ้อมเล่าจบ ท่านถอนหายใจยาว เรื่องของเธอหนักหนานักท่านกล่าว แต่ที่นี่คือสำนักชี ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนท้อง หัวใจของอ้อม หล่นวูบ ท่านแม่ชีเจ้าขาได้โปรดเมตตาด้วย อ้อมพนมมือไหว้ ดิฉันไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วจริงๆ แม่ชีสิริพรหลับตานิ่งไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก ฉันจะให้เธออยู่ที่นี่ต่อไปได้ อ้อมเงยหน้าขึ้นด้วยความดีใจ แต่ Middle Age Female สี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี วัยระดับกลาง มีไทยถ้วน แต่พูดได้ด้วย Bangkok Accent แต่อย่าเพิ่งขอบคุณฉันเลยอ้อม แม่ชีสิริพรกล่าว ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจว่า พายุลูกใหญ่กำลังจะตามเธอมาถึงที่นี่ในไม่ช้า ข่าวการตั้งท้องของอ้อม แม้จะถูกพยายามปิดให้เงียบที่สุด แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของแม่ชีคนอื่นๆไปได้ มันแพร่กระจายไปในความเงียบ เหมือนควันที่ค่อยๆลอยไปทั่วสำนักชี สายตาที่เคยเป็นมิตร เปลี่ยนเป็นดูแคลน เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน ออมกลายเป็นคนนอกโดยสมบูรณ์ มาลีคือผู้นำในการต่อต้านเธออย่างชัดเจน ดูสิ ขนาดมาอยู่ในผ้าขาวแล้วยังไม่สำรวม มาลีพูดกับกลุ่มแม่ชีด้วยเสียงที่ไม่ดังหรือเบาเกินไป คนแบบนี้จะทำให้สำนักชีเรามัวหมอง ออมได้แต่ก้มหน้ายอมรับทุกอย่าง เธอรู้ดีว่าการโต้เถียงไม่มีประโยชน์ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่ในกุฏิ อ่านหนังสือธรรมะและพยายามทำสมาธิ แต่ในใจกลับร้อนรุ่ม เธอเป็นห่วงอนาคตของลูกและหวาดกลัวเงาของกริชที่อาจปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะเดียวกันที่กรุงเทพมหานคร กริชกำลังยืนปราศัยอยู่บนเวทีหาเสียง ในฐานะนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง ภาพลักษณ์ที่สะอาด รอยยิ้มที่มีเสน่ห์ และคำพูดที่คมคาย ทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว อนาคตทางการเมืองของเขากำลังสดใส จนกระทั่งลูกน้องคนสนิทนำข่าวมาบอก นายครับ ผู้หญิงคนนั้น อ้อม ตอนนี้ไปบวชชีอยู่ที่เชียงราย กริชชะงักไปเล็กน้อย แต่สีหน้ายังคงเรียบเฉย แล้วยังไงอ๋อมีคนเห็นว่าเธอ ท้องครับ รอยยิ้มบนใบหน้าของกริชหายไปทันที แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและเย็นชา แน่ใจนะครับนาย กริชกำหมัดแน่น เด็กในท้องนั่นคือระเบิดเวลา คือจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวที่อาจทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมา เขาไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้น จัดการซะ เขาสั่งเสียงเรียบ ทำให้มันเงียบที่สุด ไม่กี่วันต่อมา รถยนต์ยุโรปคันหรูวิ่งขึ้นมาจอดที่หน้าสำนักชี ชายในชุดสูทภูมิฐานก้าวลงจากรถ เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจใจบุญที่ต้องการบริจาคเงินจำนวนมากเพื่อบูรณะสำนักชี แม่ชีสิริพรต้อนรับเขาด้วยความสำรวมตามปกติ หลังจากการพูดคุยเรื่องการบริจาค ชายคนนั้นก็เอ่ยขึ้นอย่างแนบเนียน ได้ข่าวว่าที่นี่มีแม่ชีท่านหนึ่งไม่ค่อยสบายหรือครับ แม่ชีสิริพรชะงักไปเล็กน้อย ท่านหมายถึงใคร ผมก็ไม่แน่ใจครับ พอดีท่านประธานของผม ท่านกฤษฝากความห่วงใยมา ชายคนนั้นยิ้ม ท่านบอกว่า ฝากบอกแม่ชีท่านนั้นให้ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆมาทำลายอนาคตที่ยังอีกยาวไกล มันคือคำอวยพรที่เคลือบด้วยยาพิษ มันคือคำขู่ที่ส่งมาอย่างเยือกเย็น เมื่อชายคนนั้นกลับไป แม่ชีสิริพรจึงเรียกอ้อมมาพบ ท่านเล่าเรื่องที่เกิดให้ฟัง ใบหน้าของอ้อมซีดเผือด เขาหาเราเจอแล้ว เธอกระซิบเสียงสั่น เขารู้แล้ว ใช่ แม่ชีสิริพรตอบ และเขาจะไม่หยุดแค่นี้ บัดนี้ความกลัวของอ้อมไม่ได้เป็นเพียงจินตนาการอีกต่อไป มันมีตัวตนและกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที แม่ชีสิริพรมองลึกเข้าไปในดวงตาที่หวาดกลัวของอ้อม เธอจะยอมแพ้หรือจะสู้ คำถามนั้นทำให้อ้อมนิ่งอึ้ง ที่ผ่านมาเธอเอาแต่หนี แต่ตอนนี้เธอไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว ข้างหลังเธอคือลูกที่กำลังจะเกิดมา ดิฉัน ดิฉัน จะสู้ อ้อมตอบด้วยเสียงที่หนักแน่นขึ้น แววตาของแม่ชีสิริพรอ่อนลงเล็กน้อย ดี ท่านกล่าว เพราะสงครามครั้งนี้ เธอไม่ได้สู้คนเดียวอีกต่อไป การคุกคามไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันมาในรูปแบบต่างๆ ที่แยบยลและสร้างความกดดันทางจิตใจอย่างช้าๆ บางวันก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ดูไม่เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป เดินป้วนเปี้ยนอยู่รอบกุฏิของอ้อม สายตาของพวกเขาที่มองมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกล่า บางคืนเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่รอบๆกุฏิ เมื่อมองออกไปก็ไม่พบใคร มีเพียงความมืดและเสียงลมที่พัดหวีดหวิว อ้อมนอนไม่หลับทุกคืน ความหวาดระแวงกัดกินจิตใจของเธอจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคน แม่ชีสิริพรสังเกตเห็นความผิดปกติทั้งหมด ท่านสั่งให้แม่ชีคนอื่นๆ คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยมากขึ้น และห้ามคนนอกเข้าใกล้บริเวณกุฏิของอ้อมโดยเด็ดขาด การกระทำของท่านทำให้มาลีและแม่ชีบางส่วนไม่พอใจ ท่านแม่ชีจะปกป้องคนทำผิดไปถึงเมื่อไหร่เจ้าคะ มาลีถามด้วยความขุ่นเคือง หน้าที่ของเราคือการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่การมาพัวพันกับเรื่องทางโลก หน้าที่ของสงฆ์คือการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากใช่หรือ มาลี แม่ชีสิริพรตอบกลับด้วยน้ำเสียงสงบแต่หนักแน่น อ้อมกำลังตกอยู่ในอันตราย และอันตรายนั้นก็กำลังคุกคามความสงบของพวกเราทุกคนเช่นกัน คำพูดของท่านทำให้มาลีเงียบไป แต่ในแววตานั้นยังเต็มไปด้วยความไม่เห็นด้วย อ้อมรู้ดีว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอไม่สามารถรอให้กริดเป็นฝ่ายคุมเกมได้อีกต่อไป เธอต้องหาทางติดต่อวิทย์ เพื่อนนักข่าวสายสืบสวนเพียงคนเดียวที่เธอไว้ใจ แต่การติดต่อโลกภายนอกเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง สำนักชีไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือ อ้อมครุ่นคิดอยู่หลายวัน จนในที่สุดก็นึกขึ้นได้ว่า มีคนขับรถส่งของที่จะลงไปในเมืองสัปดาห์ละครั้ง เธอเขียนจดหมายสั้นๆ ถึงวิทย์ เล่าเรื่องราวทั้งหมดและขอความช่วยเหลือ เธอแอบเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เหลือติดตัวสอดไปกับจดหมาย พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของสถานีอนามัยใกล้ๆ ซึ่งเป็นที่เดียวที่พอจะใช้โทรศัพท์ได้ เธอภาวนาให้จดหมายไปถึงวิทย์โดยสวัสดิภาพ หลายวันผ่านไปอย่างเชื่องช้าและเต็มไปด้วยความหวังที่ริบหรี่ จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง แม่ชีคนหนึ่งมาบอกอ้อมว่ามีโทรศัพท์ถึงเธอจากญาติที่สถานีอนามัย หัวใจของอ้อมพองโต เธอรีบเดินตามแม่ชีไปยังสถานีอนามัยที่อยู่ไม่ไกล ฮัลโหล เธอรับสายด้วยมือที่สั่นเทา อ้อม นี่เราวิทย์เอง เสียงจากปลายสายทำให้เธอแทบจะร้องไห้ออกมา วิทย์ ฉันดีใจจริงๆ ที่นายโทรมา เราได้รับจดหมายแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ เราเชื่อเธอเสมอ วิทย์กล่าว เรื่องที่เธอโดนตอนนั้น เราก็ไม่เคยเชื่อว่าเธอจะทำ ขอบใจนะวิทย์ แล้วตอนนี้จะให้เราช่วยอะไรบ้าง ไอ้คนชื่อกริดมันกำลังจะลงเลือกตั้งอยู่ด้วย ฉันต้องการหลักฐาน อ้อมพูดเสียงหนักแน่น ฉันต้องการเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของเขา มันไม่ง่ายนะอ้อม เขาระวังตัวมาก ฉันรู้ แต่ฉันเชื่อว่านายทำได้ อ้อมสูดหายใจเข้าลึกๆ และฉันมีแผน เธอเล่าแผนการบางอย่างให้วิทย์ฟัง แผนการที่เสี่ยงอันตราย แต่เป็นหนทางเดียวที่จะกระชากหน้ากากของกริดออกมาได้ หลังจากวางสาย อ้อมรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอย่างประหลาด ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว เธอมีแม่ชีสิริพรคอยหนุนหลัง และมีวิทย์เป็นกำลังสำคัญอยู่ข้างนอก แต่เธอก็รู้ดีว่ากริดเองก็คงไม่ยอมอยู่นิ่งๆเช่นกัน เมื่อเขารู้ว่าการข่มขู่ทางอ้อมได้ไม่ผล เขาจะต้องลงมือด้วยตัวเองในไม่ช้ากริดเริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังจะหลุดออกจากการควบคุม ข่าวลือเรื่องอดีตคนรักของเขาที่ไปบวชชี เริ่มกระเซ็นเข้ามาในแวดวงการเมือง แม้จะยังไม่มีใครรู้รายละเอียด แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาหงุดหงิด การส่งคนไปข่มขู่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล แถมยังอาจสร้างหลักฐานมัดตัวเองได้ง่ายๆ เขาตัดสินใจว่าต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ต้องปิดปากอ้อมให้สนิทก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายไปมากกว่านี้ เขาประกาศผ่านสื่อว่าจะจัดทริปทำบุญครั้งใหญ่ นำคณะผู้สนับสนุนไปทอดผ้าป่าที่สำนักชีบนดอยเชียงราย ภาพลักษณ์ของนักการเมืองใจบุญถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงาม ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นคือแผนการอันชั่วร้าย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการ กริชก็เอ่ยขึ้นกับแม่ชีสิริพร ผมได้ยินว่าแม่ชีอ้อมไม่ค่อยสบาย ผมอยากจะขอเยี่ยมเป็นการส่วนตัวสักครู่ได้ไหมครับ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ มันเป็นคำขอที่ยากจะปฏิเสธ แม่ชีสิริพรพยักหน้าอย่างสงบ ได้สิโยม ตามอาตมามา ท่านเดินนำกริชไปยังกุฏิของอ้อมที่อยู่ลึกเข้าไปด้านใน หัวใจของอ้อมเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอสูดหายใจลึก กำเครื่องบันทึกเสียงที่ซ่อนอยู่ในชายแขนเสื้อไว้แน่น ประตูเปิดออก กริชยืนอยู่ที่นั่น รอยยิ้มของเขายังคงเหมือนเดิม แต่แววตานั้นไม่ใช่ มันคือแววตาของนักล่าที่กำลังจะขย้ำเหยื่อ สบายดีไหมอ้อม เขาเอ่ยถาม คำพูดนั้นเสียดแทงเหมือนมีด ก็อย่างที่เห็น เธอตอบกลับ พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่น กริชเดินเข้ามาในห้องช้าๆ ประตูถูกปิดลงเบาๆ ตอนนี้ในกุฏิหลังเล็กนี้มีเพียงเธอกับเขา อดีตกับปัจจุบันกำลังจะเผชิญหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย เลิกเล่นละครได้แล้วอ้อม กริชพูดเสียงเย็นเมื่ออยู่กันตามลำพัง รอยยิ้มจอมปลอมหายไปจากใบหน้าของเขาทันที เธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่ได้ต้องการอะไร อ้อมตอบ ฉันแค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบ สงบเหรอ กริชหัวเราะในลำคอ ผู้หญิงท้องที่หนีมาบวชชีเนี่ยนะ จะสงบ เธอคิดว่าฉันโง่หรือไง เขาเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด กลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเขาทำให้อ้อมรู้สึกคลื่นไส้ ฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย เขายื่นข้อเสนอ รับเงินก้อนนี้ไป แล้วไปเอาเด็กออกซะ ไปให้ไกลจากชีวิตฉัน แล้วฉันจะรับรองว่าเธอจะมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอดชาติ เขาโยนซองเอกสารสีน้ำตาลลงบนโต๊ะเล็กๆตรงหน้าเธอ อ้อมมองมันด้วยสายตาว่างเปล่า ถ้าฉันไม่ตกลงล่ะ แววตาของกริชเปลี่ยนเป็นดุร้าย เธอก็รู้ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง อ้อม เขาขู่ อย่าคิดว่าผ้าขาวนี่จะคุ้มครองเธอได้ตลอดไป ฉันทำให้เธอหายไปจากโลกนี้ได้ง่ายๆ โดยไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำ รวมถึงลูกในท้องของฉันด้วยใช่ไหม อ้อม ถามกลับ เสียงของเธอสั่นเครือ แต่แฝงไปด้วยความเกลียดชัง มันไม่ใช่ลูกของฉัน กริชปฏิเสธอย่างเลือดเย็น มันคือความผิดพลาดของเธอ คือตัวปัญหาที่จะมาทำลายอนาคตของฉัน ทุกคำพูดของเขาเหมือนคมมีดที่กรีดลงบนหัวใจของอ้อม แต่ครั้งนี้เธอไม่ยอมเจ็บปวดอยู่ฝ่ายเดียว เธอแสร้งทำเป็นหวาดกลัวอย่างสุดขีด ได้โปรดอย่าทำอะไรฉันกับลูกเลย เธอลุกขึ้นยืน ทำท่าจะคุกเข่าอ้อนวอน ฉันยอมแล้ว ฉันยอมทุกอย่าง ขณะที่เธอก้มลง พวงมาลัยดอกมะลิที่ถืออยู่ในมือ ก็ถูกยื่นไปให้เขาตามแผนที่วางไว้ รับไปสิคะ ถือว่าเป็นการขอขมา กริดมองพวงมาลัยนั้นอย่างลังเล แต่เมื่อเห็นท่าทีที่ยอมจำนนของอ้อม เขาก็ยิ้มออกมาอย่างผู้มีชัย เขาคิดว่าเขาชนะแล้ว เขารับพวงมาลัยนั้นมาถือไว้ โดยไม่รู้เลยว่าเครื่องบันทึกเสียงขนาดจิ๋วได้ถูกซ่อนไว้ในอุบะของพวงมาลัยอย่างแนบเนียน ดีมากที่คิดได้ เขากล่าว งั้นพรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อม คนของฉันจะมารับเธอไป โรงพยาบาล เขาเน้นคำว่าโรงพยาบาลด้วยน้ำเสียงที่มีความหมายเป็นใน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น โยมกรีดพอดีมีคณะพระผู้ใหญ่จากในเมืองมาเยี่ยม ท่านอยากจะพบ เป็นเสียงของแม่ชีสิริพร กริดมีสีหน้าหงุดหงิดที่ถูกขัดจังหวะ แต่ก็ต้องรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ ครับท่านแม่ชี เดี๋ยวผมตามไปครับ เขาหันมามองอ้อมเป็นครั้งสุดท้าย อย่าคิดตุกติก ไม่งั้นเธอได้ตายกันทั้งแม่ทั้งลูกแน่ เขาทิ้งคำขู่ไว้ก่อนจะเดินออกจากห้องไปอ้อมทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ทั่วทั้งร่างสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความตื่นเต้นและโกรธแค้น เธอทำได้แล้ว บทสนทนาทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในเครื่องบันทึกเสียงที่อยู่ในมือของกริดตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้าย คือต้องเอามันออกมาให้ได้ แม่ชีสิริพรเดินเข้ามาในห้อง หลังจากกริดออกไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง เขาติดกับแล้วค่ะ อ้อมตอบ ตอนนี้เครื่องบันทึกเสียงอยู่กับเขา แล้วเราจะเอามันออกมาได้อย่างไร ท่านแม่ชีต้องช่วยดิฉัน อ้อมมองหน้าท่านอย่างมีความหวัง ช่วยถ่วงเวลาเขาไว้ให้นานที่สุด แล้วเธอจะทำอะไร ดิฉันจะไปเอามันคืนมาเองค่ะ อ้อมตอบด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยว แผนการดำเนินต่อไปในทันที แม่ชีสิริพรเชิญกริดและคณะพระผู้ใหญ่ไปสนทนาธรรมที่ศาลาหลังใหญ่ ท่านพยายามยืดเวลาการสนทนาให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะเดียวกัน อ้อมก็เปลี่ยนไปสวมชุดเสื้อยืดและกางเกงสีเข้มที่เพื่อนนักข่าวส่งมาให้ เธอใช้ความมืดเป็นเกราะกำบัง ลอบเดินไปยังลานจอดรถที่รถของกริดจอดอยู่ หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นสัมนี่เป็นการกระทำที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต โชคดีที่คนขับรถของกริดถูกเชิญไปทานอาหารที่โรงครัว บริเวณลานจอดรถจึงค่อนข้างปลอดคน อ้อมมองหารถคันหรูของกริดเธอเห็นพวงมาลัยดอกมะลิวางอยู่บนคอนโซลหน้ารถ ประตูไม่ได้ล็อก เธอค่อยๆเปิดประตูเข้าไปอย่างเงียบเชียบที่สุด มือของเธอคว้าพวงมาลัยนั้นมาได้สำเร็จ เธอแกะเครื่องบันทึกเสียงออกมาอย่างรวดเร็ว แล้ววางพวงมาลัยกลับไปที่เดิม ภารกิจสำเร็จแล้ว เธอรีบวิ่งกลับมาที่กุฏิ เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นชุดแม่ชีเหมือนเดิม เธอซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไม่นานนัก กริดก็เดินกลับมาที่รถเพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับ เขาดูอารมณ์เสียเล็กน้อยที่ต้องเสียเวลาไปกับการสนทนาที่น่าเบื่อ เขามองไปที่พวงมาลัยดอกมะลิแล้วหยิบมันขึ้นมาดม กลิ่นหอมของมันทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายลง เขาทิ้งมันไว้ในรถแล้วสั่งให้คนขับรถออกเดินทาง โดยไม่รู้เลยว่าหลักฐานชิ้นสำคัญที่ใช้มัดตัวเขาได้หายไปแล้ว คืนนั้นอ้อมนอนไม่หลับ เธอรอคอยอย่างกระวนกระวาย เธอได้ส่งมอบเครื่องบันทึกเสียงให้คนขับรถส่งของที่ไว้ใจได้ เพื่อนำไปส่งต่อให้วิทย์ในตอนเช้า ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิทย์แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวใหญ่ก็แพร่สะพัดไปทั่วประเทศ สำนักข่าวออนไลน์ของวิทย์ได้ปล่อยคลิปเสียงการสนทนาทั้งหมด ระหว่างกริดกับอ้อม นักการเมืองหนุ่มอนาคตไกล บีบบังคับอดีตคนรักให้ทำแท้ง พาดหัวข่าวตัวใหญ่ปรากฏบนทุกหน้าจอ คลิปเสียงนั้นชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ มันเผยให้เห็นธาตุแท้ที่โหดเหี้ยมและเลือดเย็นของกริดสังคมที่เคยชื่นชมเขากลับตาลปัตรในทันที กระแสโจมตีถาโถมเข้าใส่เขาราวกับสึนามิ อนาคตทางการเมืองของเขาพังทลายลงในชั่วข้ามคืน ที่สำนักชี แม่ชีทุกคนต่างตกตะลึงกับข่าวที่เกิดขึ้น มาลีหน้าซีดเผือดเมื่อได้ฟังคลิปเสียงนั้น เธอเดินมาหาอ้อมด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป ฉัน ฉันขอโทษ เธอพูดเสียงอ่อย ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องเจออะไรมาบ้าง อ้อมเพียงแค่พยักหน้ารับ เธอไม่รู้สึกโกรธหรือเกลียดมาลีอีกต่อไป บ่ายวันนั้น เสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นมาแต่ไกล รถตำรวจหลายคันบุกขึ้นมาถึงสำนักชี นายตำรวจในเครื่องแบบเดินตรงมาที่ศาลาที่กริดเคยนั่งอยู่เมื่อวาน แต่เป้าหมายของพวกเขาในวันนี้ไม่ใช่การมาทำบุญ พวกเขามาเพื่อจับกุมอาชญากร กริดถูกจับกุมคาบ้านพักของเขาในกรุงเทพ ในข้อหาพยายามข่มขู่และจ้างวานทำร้ายผู้อื่น สงครามได้สิ้นสุดลงแล้ว ชัยชนะเป็นของอ้อม เธอหลั่งน้ำตาออกมาอีกครั้ง แต่นี่คือน้ำตาแห่งความโล่งใจ น้ำตาของการปลดปล่อย เธอเป็นอิสระแล้วอย่างแท้จริง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา อ้อมยืนอยู่หน้าประตูสำนักชี เธอไม่ได้อยู่ในชุดแม่ชีสีขาวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นชุดเดรสธรรมดาที่ดูสบายตา เธอกำลังจะจากที่นี่ไป เธอตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม แม่ชีสิริพรเอ่ยถาม ค่ะ ท่านแม่ชี อ้อมตอบ ที่นี่ให้ที่พักพิงแก่ดิฉันในวันที่มืดมนที่สุด แต่ตอนนี้ดิฉันต้องออกไปเผชิญโลกความจริงแล้ว เธอหันไปมองท้องที่นูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อเขา แม่ชีสิริพรยิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านยื่นซองสีขาวซองหนึ่งให้อ้อม นี่เป็นเงินที่คณะศรัทธาบริจาคมา อาตมาแบ่งส่วนหนึ่งมาให้เธอ เพื่อเป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ อ้อมปฏิเสธ รับไปเถอะ ท่านยืนยัน ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับหลานยายก็แล้วกัน อ้อมรับซองนั้นมาด้วยความซาบซึ้งใจ เธอก้มลงกราบลาแม่ชีสิริพรเป็นครั้งสุดท้าย ขอบพระคุณสำหรับทุกอย่างนะเจ้าคะ จงใช้ชีวิตให้ดีเถิดอ้อม ท่านให้พร ความทุกข์ที่ผ่านมาให้ถือเป็นบทเรียน และจงจำไว้ว่า ความดีและความกล้าหาญจะคุ้มครองเธอเสมอ อ้อมเดินออกจากประตูสำนักชีมา ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง เธอไม่ได้กลับไปกรุงเทพ แต่เลือกที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองเล็กๆ ริมทะเลทางภาคใต้ เธอใช้เงินที่ได้รับมาเปิดร้านหนังสือเล็กๆ และห้องสมุดสำหรับเด็ก เธออยากสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความฝันให้กับลูกของเธอและเด็กคนอื่นๆ หลายเดือนผ่านไป คดีของกริชก็ถึงที่สิ้นสุด เขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาหลายสิบปี จากความผิดหลายกระทง ชื่อของเขาค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าสื่อ ส่วนอ้อม เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรม เรื่องราวของเธอถูกนำไปเล่าขานเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงคนอื่นๆ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจัดหนังสืออยู่ในร้าน วิทย์ก็เดินทางมาเยี่ยม เป็นไงบ้างคุณแม่ เขาทักทายอย่างอารมณ์ดี ก็ดีจ้ะ อ้อมยิ้มกว้าง ขอบใจนายอีกครั้งนะสำหรับทุกอย่าง เรื่องเล็กน้อยน่า วิทย์ตอบ แล้วนี่ ตั้งชื่อลูกหรือยัง อ้อมลูบท้องของเธอเบาๆ ตั้งแล้วจ้ะ เธอตอบ เขาชื่อ ตะวัน ตะวัน ชื่อดีนะ ใช่ อ้อมมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดอ่อนๆ ส่งกระทบผืนน้ำทะเลเป็นประกาย เพราะเขาคือแสงสว่างที่ทำให้แม่ของเขากล้าที่จะเดินออกจากความมืดมิด อดีตที่เจ็บปวดได้กลายเป็นเพียงเงาจางๆที่อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้เบื้องหน้าของเธอคืออนาคตที่สดใส อนาคตที่มีเธอและตะวัน ลูกชายผู้เป็นดั่งดวงอาทิตย์ของเธอ เธอไม่ได้เป็นเหยื่ออีกต่อไป เธอคือผู้รอดชีวิต และเธอพร้อมแล้วที่จะเขียนบทต่อไปของชีวิตด้วยตัวเธอเอง หลายปีผ่านไป ร้านหนังสือเล็กๆริมทะเลของอ้อม กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชน เด็กๆชอบมานั่งอ่านหนังสือและฟังเธอนิทานที่เธอเล่า ตะวันเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายที่ร่าเริงและแข็งแรง เขามีรอยยิ้มที่สดใสเหมือนชื่อของเขา อ้อมมองดูลูกชายวิ่งเล่นกับเพื่อนๆบนชายหาดด้วยหัวใจที่เต็มอิ่ม ร่องรอยของความทุกข์ในอดีตแทบไม่หลงเหลืออยู่บนใบหน้าของเธอ มีเพียงแววตาที่สุขุมและเปี่ยมด้วยความเมตตา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ตะวันวิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาเธอ แม่ครับ มีคนมาหาแม่ครับ เขาบอกว่าเขาเพิ่งออกมาจากที่ไกลๆ หัวใจของอ้อมกระตุกวูบหนึ่ง ความกลัวในอดีตที่คิดว่าหายไปแล้ว กลับปรากฏขึ้นมาเป็นเงาจางๆ เธอเดินออกไปที่หน้าร้าน ชายคนหนึ่งยืนรออยู่ เขาไม่ใช่กริดแต่เป็นชายวัยกลางคนที่ดูซูบผอมและแก่กว่าวัยมาก คุณอ้อมใช่ไหมครับ เขาถามเสียงแหบพร่า อ้อมพยักหน้าช้าๆ ใช่ค่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ผม ผมชื่อมิ่ง เป็นคนขับรถเก่าของคุณกริด ชื่อนั้นทำให้อ้อมตัวแข็งไปชั่วครู่ ผมเพิ่งพ้นโทษออกมา เขาพูดต่อ ผมติดคุกไปหลายปี เพราะช่วยเขาทำเรื่องไม่ดีหลายอย่าง แล้วคุณมาหาฉันทำไม อ้อมถามอย่างระแวง ชายคนนั้นก้มหน้าลง ผมแค่อยากมาขอโทษคุณ น้ำตาของเขาไหลออกมา ผมรู้ว่าผมทำผิดไปมาก ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคุณต้องพังทลาย ผมเสียใจจริงๆครับ อ้อมนิ่งเงียบไป เธอเห็นความสำนึกผิดอย่างแท้จริงในแววตาของเขา ความโกรธแค้นที่เคยมีในใจ ค่อยๆสลายไป ฉันให้อภัยคุณ เธอพูดเบาๆ คนเราทุกคนทำผิดพลาดกันได้ แต่ที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากมัน ชายคนนั้นมองเธอด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ เขากล่าว คุณกริด